อันมื้อนี้ไปซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำตราเป็ดแกบอยู่7-Eleven มา พนักงานถามว่า รับซาลาเปาทานด้วยไหมครับ หือกะบ่ล่ะครับ งั้นรับขนมจีบไหมครับพี่ อร่อยนะครับ เอา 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 กันนี่ กูมาซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำแหม มึงสิให้กูกินน้ำยาล้างห้องน้ำกับซาลาเปาและขนมจีบซั้นติ ไส้กูก็ขาดซั้นตั๊ว คันว่ากูมาซื้อนมแฮปซี่แอนด์สปอนเซอร์ กะว่าไปแน่ กะสิซอยซื้ออยู่ดอกจักสามสี่ลูก นี่มาแนะนำซาลาเปากับขนมจีบตอนซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำ โอ้ย บักห่าจกใส่มึง <laughs> กูละสูนแฮงคัก
ผมหิวข้าว ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย อยากกินหมูย่าง อยากกินตับเป็ด อยากกินปลาย่าง อยากกินหมูเน่า อยากกินหมาเน่า อยากกินปลาทู มีไหม ขอหนึ่งอัน ไม่มี แล้วผมจะกินอะไรอะ หรือจะอดตาย ไม่ได้นะ โรบิน โอปังกังนัมสไตล์ โอปังกังนัม